สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผม ซึ่งคราวนี้ อ่าไม่ได้อยู่ในอีเวนต์แข่งขันนะเป็น replay ของผู้เล่นทั่วไปนะครับอ่าเป็น replay ก็ ของผู้เล่นทั่วไป replay ทั่วไปเออที่มันไม่ใช่อีเวนต์นั่นแหละนะฮะ อ่ะวันนี้เราอยู่กับคุณ Master X นะครับเป็นพันธมิตรสีฟ้าที่ฝั่งซ้ายนะครับสู้กับคุณ Alvin T นะครับ ซึ่งตอนนี้ตานี้เล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีเหลืองนะอยู่ที่ฝั่งขวานะครับใน map Infinity ไอ โอ นะครับผม อ่า ส่วนสำหรับใคร ส่วนสำหรับ สำหรับใครที่ อ่ารออีเวนต์อ่าอะไรนะ อีเวนต์อะไรวะ อ่า Faction Faction Trial Matches นี่ก็ รอกันอีกสักครู่หนึ่งนะฮะรอกันอีกสักพักหนึ่งนะพอดีผมมีปัญหาเรื่องตัว replay นิดหน่อยนะ กำลังหาทางแก้ให้มันอ่าเปิด เปิดดูได้อยู่นะอืมเอาง่ายคือตอนนี้ผมเปิด replay อ่าของอีเวนต์เนี้ยไม่ได้นะอืมหลังจากที่ผม cast ไปแล้วสองเกมนะ <laughs> ผมก็งงอยู่นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คิดว่าอีกไม่นานน่าจะน่าจะได้ cast ต่อนะ ส่วนระหว่างนี้ก็ดู เกมผู้เล่นทั่วไปรอกันไปก่อนนะ อ่า โอเคส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองนะครับเอา เอ็ม ซี วี ขึ้นมากลางตรงนี้นะฮะหลังจากที่ยึดบ่อน้ำมันไปแล้วเขาก็สร้าง Refinery Core ออกมานะครับเพื่อแปลงร่างให้เป็น Oil Refinery หรือโรงถลุงแร่นั่นเองนะณจุดนี้นะครับส่วนฝั่งสีฟ้าตอนนี้ยังไม่มีการขยายฐานนะครับแต่สร้างท่าเรือ นะเพื่อสร้าง Riptide นะครับอ่า โอ้โหเล่นแบบจะเรียกว่าปกติได้ไหมฮะอันนี้ไม่รู้นะฮะแต่ว่าที่แน่ๆมี Engineer ออกมาแล้ว ตรงนี้ทำไมสร้าง Engineer ออกมาตรงนี้ สร้างเกินหรืออย่างไรแต่ที่แน่ๆโอ้บ่อน้ำมันนี่แตกแน่นอนครับฝั่งสีฟ้า โดนรุมยิงซะขนาดนี้นะฮะ ไงสีเหลืองต้อง อืมแล้วทหารโอเคไม่โดน damage นะครับแค่น็อกดาวน์นะฮะ อืมกระเด็นถอยหลังประมาณนั้นนะครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีฟ้าโอ้สนามบินมาแล้วนะฮะ เครื่องบินอพอลโลบินผ่านหน้ากล้องเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้แล้วตรงนี้อือหือ Peacekeeper ปะทะกับ Imperial Warrior นะฮะ โอ้โหตรงนี้ยังไง Riptide มาเคลียร์สิครับลักษณะนี้เคลียร์ได้แน่นอนฮะลำเดียวก็พอนะครับ Riptide มันเป็น unit ต่อต้านทหารราบอยู่แล้วนะครับโอเคตายเรียบร้อยครับโอ้ชักดาบออกมาเพื่อ เพื่อที่จะเคลียร์บ้านยังไงครับอือหือ เคลียร์ได้นะฮะโอ้ข้างแล้วในบ้านมีแค่ทหารแจ๊บนะฮะ ถ้าเป็น Peacekeeper นี่ยังพอมีโอกาสได้อยู่นะแล้วตรงนี้เอ้าคนนี้เกือบตาย ยังรอดอยู่นะอืม อ่ะและตอนนี้นะครับฝั่งสีฟ้าเอา เอ็ม ซี วี ขึ้นมากลางตรงนี้นะครับสีเหลืองเห็นว่าเขามากลางฐานใหญ่ตรงนี้เลยส่งทหารมา ยืนประจำจุดนะตรงนี้นะครับขัดขวางไม่ให้สีฟ้าลงโรงเก็บแร่ได้แต่สุดท้ายแล้วก็โดนระเบิดทิ้งใส่หัวนะตายไปนะครับ อืม ส่วนตรงนี้อะไรนี่หมามาสเกล เอ่อน่าจะดึงหมามาไว้แถวนี้นะ จะได้ขัดขวางฝั่งสีฝั่งสีเหลืองนะไม่ให้เขาลงอ่าโรงเก็บแร่ได้นะ <coughs> ส่วนตอนนี้ฝั่งสีฟ้าโอ้ Riptide ที่เอาทหารแจ๊บอยู่นี่นี่เองนะครับ มาแล้วนะครับยิงอัดเข้าไปเลยครับตรงนี้โอ้โหยังไงเทงุบินมาเคลียร์นะเรียบร้อยครับแตกคู่นะฮะแล้วก็บึ้มไปอืมแล้วตรงนี้มีโดโจคอด้วยอู้ไม่รอดนะฮะบึ้มเรียบร้อย อืมแล้ว damage มันก็ splash ไปโดนอ่าตัวกำแพงด้วยนะจังหวะนี้ ว่าไง อืมเปิดเลเซอร์สแปมแตกเรียบร้อยครับโอ้โหกำแพงขึ้นขึ้นมาไม่ทันนะฮะ อืมกำแพงเนี่ยมันจะทำมันจะทำหน้าที่ป้องกันได้อย่างสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อมันสร้างเสร็จนะครับเอาแล้วตรงนี้โอ้ฝั่งสีฟ้า engineer มายึดโรงไฟฟ้า โอ้โห แสบมากนะฮะแล้วตอนนี้ เทงโงแตกไปอีกหนึ่งนะครับโอ้โหรถเก็บแร่ออกมาเคลียร์เลยนะจังหวะนี้เจอทหารยิงแล้วก็ยังไงครับ splash damage เรียบร้อยครับ Riptide แตกนะฮะแต่ไม่เป็นไรสีฟ้าเหลือ Riptide อยู่นะ โอ้โหหลังจากที่ยึด อ่าโรงโรงไฟฟ้าไปแล้วเขาก็สร้างป้อมขึ้นมานะฝั่งสีฟ้า อย่างที่บอกนะครับแสบใช้ได้เลยครับตรงตรงนี้อือเทงูมาทำ splash damage นะครับเอา เจ็บตายหมดเลยโอ้โห ตรงนี้ต้องเอาป้อมเจาะรั้วแล้วก็ยิงนะฮะเนี่ย แล้วยังไงสีฟ้าจะเล่นยังไงต่อครับจังหวะนี้ทหารไม่เหลือแล้วนะไม่ไม่เหลือไม่เหลือนะฮะ ขออภัย <laughs> ลิ้นพันกันนะฮะ โอเคแต่ว่ากระต๊อบหลังนี้ก็ยังมีทหารอยู่นะครับโอ้ Defender วี เอ็กซ์ ป้อมปืนของฝั่งสีเหลืองนะครับสลับไปใช้โหมดต่อต้านอากาศยานฮะส่วนตรงนี้ยังไงป้อมก็ยังอยู่นะครับ ยิงเรื่อยๆโอ้โหตรงนี้อ้าวสามารถยิงเข้ามาในอ่าโรงเก็บแร่ได้แล้วนะฮะจังหวะนี้ แล้วฝั่งสีเหลืองเขาก็ไม่กดซ่อมด้วยนะ อืม โอเคแล้วก็ บึ้มนะฮะโอ้โห แต่สีเหลืองนี่เขายังมีโรงเก็บแร่อยู่ตรงนี้อยู่นะตั้งหนึ่งโรงนะฮะแล้วก็มีบ่อน้ำมันด้วยหนึ่งบ่อนะฮะ อ่า ผมว่า อ่า economic มันจะตามหลังมากๆเลยนะลักษณะนี้คือ ยังไงก็แพ้นะฮะอืม โอ้โหแล้ว ฐานทัพอากาศของฝั่งสีฟ้านี่มีอพอลโลสองลำนะ Vindicator อีกสองลำแล้วก็เอ้า มีอีกที่หนึ่งนะฮะณจุดนี้นะครับ Vindicator ก็มาลงจอดเลยนะ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ว่ายังไง ก็เคลียร์รั้วต่อไปนะฮะป้อมปืนนี้ ส่วนฝั่งสีเหลืองเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับโอ้โหสู้สุดใจจริงๆนะครับคุณ อะไรนะสีเหลืองอัลวินเทนะฮะ อืม ถือว่าเป็นเกียรติของนักรบนะฮะอืม <laughs> ประมาณนั้นนะครับคือสู้จนตัวตายเดี๋ยวเอ้ยสู้จนตัวตายเสียยังดีกว่ายอมแพ้เป็นทาสนะฮะประมาณนั้น <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยนะอ่ะว่าไงเทงุ drop ลงมายิงรถเก็บแร่เรียบร้อยครับ อย่างนี้เลยนะฮะตรงนี้อืออพอลโลจะเข้ามาเคลียร์แต่มันไม่ทันนะครับมันช้าไปเนาะฮะ โอเคส่วนรถเก็บแร่ก็ไหลออกมาตรงนี้นะครับ ใช้ bug ให้เป็นประโยชน์นะฮะจับแปลงร่างเป็น command hub เลยนะฮะ เรียบร้อยแล้ว Vindicator บินมาทิ้งระเบิดใส่ไม่ไม่ไม่แตกนะครับโอเคแตกแล้วนะฮะแตกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนะครับข้างใน ตรงนี้แล้วเขากดซ่อมไหมโอเคกดซ่อมอยู่นะแล้วก็มีการกดสร้างรถเก็บแร่มาด้วยนะ แต่ตอนนี้น่าจะ on hold ไว้นะฮะ อืมไม่ให้มันออกมานะ อ่าถ้าออกมาเนี่ยก็โดนยิงแตกอีกแน่นอนนะฮะ ส่วนตรงนี้ไง Riptide ติดดาว โอ้โห damage ก็จะเยอะขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ยิงเร็วด้วยแถม regen เลือดตัวเองได้อีกต่างหากนะ ตรงนี้ว่าไง เทงุบินมาตรงนี้ Vindicator บินมาสองลำ ทิ้งระเบิดใส่เทงุ แล้วก็บึ้มไปเอาไม่แตกนะฮะ แตกแค่หุ่นโดรนนะฮะ แล้วตรงนี้แตกวุ้มโอ้ย รถเก็บแร่สีเหลือง อื้อหือ ประดับยศสองบ้างเลยนะฮะ โอ้โห นานๆทีจะได้เห็นนะครับ รถเก็บแร่ติดบ้างนะ ถ้าติดดาวด้วยนี่จะเป็นอะไรที่หายากกว่านี้เยอะเลยนะ อ่า ฝั่งสีฟ้าส่งอพอลโลเข้ามานะ จุดนี้นะครับ แต่ก็เข้าไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเจอ วี เอ็กซ์ ของสีเหลืองนะครับ ถ้าเข้ามาก็โดนยิงอีกอย่างนี้นะครับ Vindicator บินมาเคลียร์เรียบร้อยครับ วี เอ็กซ์ แตกนะ เทงูก็แตกแล้ว ข้างล่างตรงนี้ เอ้า กำลังจะพูดเลยว่าเขาไม่ลงมาขยายนะฮะ แล้วก็กดยอมแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งสีเหลือง <laughs> โอ้โห อย่างเดือดเลยนะฮะ ฝั่งสีเหลืองนี่คือหลังจากที่โดนสีฟ้าป่วนไปใน อ่า บริเวณจุดเกิดนี่ก็เรียกได้ว่า เอ่อ ทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะฮะ สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ไปนะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Master X นะครับ ฝั่งสีฟ้านะฮะ มาดูจำนวนสิ่งก่อสร้างนะครับ อ่า อย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะ โอเค ทรัพยากรแล้ว โอ้โห คือฝั่งสีเหลืองนี่คือเยอะมาตลอดนะ แต่ว่าช่วงท้ายเกมนี่ หายนะครับ อืม น่าจะเป็นช่วงที่ อ่า โดนทำลาย โรงเก็บแร่ไปนะ น่าจะเป็นช่วงนี้แหละฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ